สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่บ้านนะครับ เอ่อ เมื่อวานมีเรื่องช็อกมาเล่าให้ฟัง พอดีอู่โทรศัพท์มาบอกว่ามีคนนำสุนัขชิวาว่ามาทิ้งหน้าสตู คือชิวาว่าถ้าหากว่าคุณรู้อ่ะ มันเป็นหมายอดฮิตนะ ติด top สิบ ของประเทศเราเลย ผมก็เลยบอกว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจัดการให้ เดี๋ยวผมดูแลน้องเองนะ ซึ่งตอนนี้ก็ น้องกำลังเดินทางมาหานะครับผม เดี๋ยวอีกสักพักน้องก็คงมาหาผมที่บ้าน ดีๆก็กำลังจะเลี้ยงชิวาว่าแบบงงๆอ่ะ คือแล้วก็มีเวลาเตรียมของน้อยมาก แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูว่าผมเตรียมอะไรเอาไว้บ้าง ยังไงเดี๋ยวรอน้องมาแล้วเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่า โอเคครับ โอเคครับ ทั้งหมดนี่ก็คือของที่ผมเตรียมได้นะตอนนี้นะครับผม อันดับแรกเลยคืออาหารนะครับผม นี่ฮะ อันนี้คือซื้อแบบว่าเป็นถุงแบ่งมานะเห็นอูเขาบอกว่าน้องค่อนข้างคันฟันนะ ก็เลยเอ่อลองซื้อกระดูกมาให้เขาดูไม่รู้ว่าจะใช้ได้ไหมนะ ส่วน เจ้านี่ก็คือ แปรงขนฮะ แปรงขน ก็แปรงแล้วเดี๋ยวนี้มันมีระบบแบบนี้ด้วยนะเพิ่งรู้เหมือนกันแบบพอแปรงเสร็จปุ๊บขนมันติดในร่องนี้ใช่ไหมเราก็กดปึ๊บมาอย่างนี้ปุ๊บขนแล้วก็ปาดออกไปได้เลย ก็ทำความสะอาดได้ง่ายดีนะครับ อันนี้คือแปรงขนนะ แล้วก็อันนี้เป็นกระบอกน้ำ กระบอกน้ำนะครับ พกพาเขาบอกว่าถ้ากดปั๊บน้ำมันก็จะไหลออกมาเนาะใส่อาหารพกพาไปนอกสถานที่ได้นะ แล้วก็ถาดอาหารครับ แปรงขนตามเสื้อนะครับผม อันนี้ ก็เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะไอ เป็นเหมือนแบบที่ใช้เช็ดน้ำตาครับนี่ครับอาย เช็ดพวกขี้ตาเมื่อกี้ก็ลองแกะมาลองถูดูนะ นิดนึงก็โอเคใช้กับน้องหมาน้องแมวได้เอ่อกระดาษทิชชู่เปียกแบบไม่ไม่มีแอลกอฮอล์ผสมนะครับผมก็คือเพราะว่าเขายังเป็นหมาเด็กอยู่ อันนี้ก็ทั่วไปครับแพมเพิร์สรองฉี่นะ แผ่นรองฉี่ อันนี้แพมเพิร์สรองฉี่ก็ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากครับเล็กๆ แล้วก็อันนี้ผมทำเอง เป็นกระเป๋า ดี ไอ วาย นะ เออ คือข้างล่างก็ ก็เป็นแบบว่าฟองน้ำนี่ มีฟองน้ำอยู่ข้างในนิ่มๆนะฮะเนี่ย ฟองน้ำสองสามชั้นเลย ยัง ยังเตรียมตัวไม่ทัน เตรียมของไม่ทัน บางอย่างผมก็ต้องสั่งนะครับ ต้องใช้เวลารอของมาส่งหน่อย อ๋อ อีกอย่างหนึ่งมีอันนี้ฮะ ได้มาจะแดม นี่ครับ ห้องน้ำหมา อุปกรณ์มันไม่ได้จบแค่นี้หรอก เดี๋ยวมันจะต้องมีตามมาเยอะแยะยุบยิบจุ๋มจิ๋มอีก มาแล้ว
นี่ครับผม
เสียงมาก่อนตัวเลย
พี่ชายผมเอง
ได้ยินไหมทุกคน
นั่นแสดงว่าน้องอังปังนะครับทุกคนนะ
เสียง
ตอนแรกทุกคนน่าจะแบบว่ามีความรู้สึกอ้าวพี่ชายผมมาแล้วนั่นไง โอ้ด้วยว่ะ พี่ชายผมจะเปิดช่องครับชื่อช่องว่าน้องอังปัง
เดี๋ยว เดี๋ยวนะ
นี่พี่ชายผมรับไปเลี้ยงอ่ะเอาว่าแนะนำหน่อย
อ๋อนี่เหรอสรุปชื่ออังปังแล้วเหรอ มีชื่อแล้วใช่ไหม
มีมีชื่อแล้วตั้งชื่อว่าอังปังบอกว่าเดี๋ยวทุกคนอาจจะอยากดูน้องอังปังก็เลยบอกให้เฮียออฟทำช่องอังปังขึ้นมาเลยนะครับผมแล้วอังปังก็จะอยู่กับเฮียออฟ
โอ้ อังปัง อังปัง
ยรักกันนะ รักกันแหงเด้อ
มันเคี้ยวจริงๆเลย
เราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่า
แล้วใครทิ้งมาได้เนี่ยถามจริง
ใครทิ้งใจร้ายใจทำเขาอาจจะไม่อยากทิ้งหรอกเพราะว่าเขาเอากล่องมาให้ดีมากเลย
ไม่เคยกันก่อน
เออเออ
คิดถึงคิดถึงอืม
เอาเอาเอาอังปังเอาอังปังมาไว้นี่ก่อนให้มาคุ้นเคยเฮียออฟก่อนนะครับผมจริงน้องง่วงนะต้องพาน้องนอนก่อนแล้วอย่างแรก
เที่ยว อันนี้เล่นกับพวกอาฟงได้ใช่ไหม
ใช่ได้หมดเลยเป็นเพื่อนซีมาเฟีย
จริงเหรอ
ใช่เล่นกันน่ารักมาก
อ๋อดีครับไม่ต้องห่วง
เอาไหนเดี๋ยวเขาจะไปนอนตรงไหนทีนี้ไหนขอดูการอยู่การกินเขาหน่อยได้ไหมเขาจะไปนอนตรงไหน
เฮ้ย ยังไม่ได้หาไม่ทันก็นอนนอนมาหาไม่ทันนอนด้วยกันเลยเนาะ
นอนด้วยกันเลย
นอนด้วยกันไปเลยเออลูกนอนบนเตียงเลย
เตรียมตัวขี้บนเตียงเลยลูก
เออนอนเตียงเนี่ยนอนเตียงเปิดแอร์รอแล้วมานอนเตียงเลย
เฮ้ย
เออนอนเตียง
เอาละครับผม
เออ ปังก็นอนกับออฟตรงนี้
อ๋อได้นะครับผม
เออนอนด้วยกัน นอนนอนด้วยกัน
ลืมเราแล้วอะ
โอเคครับ อูกลับไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับน้องอังปังนะครับ สรุปชื่ออังปังนะอูตั้งมาแล้วอังปัง
You're so cute.
อังปังนะครับ อังปังโอ้อย่างน่ารักเลยผมคงทำคอนเทนต์ใหม่ๆเกี่ยวกับอังปังมาเรื่อยๆแหละครับขออนุญาตตั้งตัวนิดนึง <laughs> ตั้งตัวไม่ทันช่วงเย็นๆเดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกรอบนึงผมอาจจะลองเอาเขามาให้อาหารแล้วก็ลองมาดูกันว่าเขาจะเป็นยังไงบ้างมีปฏิกิริยากับบ้านใหม่ยังไง นะ แต่ตอนนี้ดูง่วงๆมากเลยดูดิ ปัง ง่วงไหมลูก ง่วงไหมครับง่วงไหม อืมเรียนเรียนง่วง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  นอนไหม นอนไหมครับนอนโอเคเดี๋ยวให้เขานอนก่อนนะครับ ปังเก่งจังเลยลูกโอ้ หนูเข้าไปฉี่ในในห้องน้ำด้วยเหรอ อ้าวเยี่ยมจริงๆเลยเก่งจังเลย นี้เป็นเวลาประมาณสามทุ่มนะครับผมก็ นั่งดูบอลนะน้องปัง น้องปังอยู่คนเดียวไม่ได้น้องปังนอน นอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมน้องปังเหนื่อยใช่ไหมลูกอืม หนูไม่สนเงี้ย นอนฮะอยู่อย่างนี้แทบทั้งวัน เดี๋ยวมาดูกันว่าช่วงกลางคืนจะเป็นยังไงเขาจะร้องหงิงหงิงไหมหรือว่าจะหลับแบบไม่มีอะไรเลย ปังครับเข้าไปเร็ว เข้าไปนอนเร็วลูกเข้าไปนอน เข้าไปแล้ว อ่ะเขานอนแล้วโอเค Good night ครับ Good night ครับ Good night ครับ เดี๋ยวปิดไฟให้เขานะฮะทุกคน ฝันดีครับน้องปังฝันดีครับ Good night ครับ Good night ครับ ตอนนี้ตีสองสี่สิบห้านะครับ เดี๋ยวจะปลุกน้องปังไปฉี่ ดีเขานอนอยู่นี่เนาะผมคลุมผ้าให้เพราะว่ากลัวเขาหนาว วะ มาอยู่ตรงนี้นี่เอง ไปฉี่ปะ ไปฉี่ก่อนครับ นี่ครับ ดูว่าเขาจะฉี่ไหม โอ้ฉี่แล้วครับนี่ฮะ โอ้ ฉี่แล้วเหรอลูก ตีสาม อึด้วยโอ้ทีเดียวเลย นี่ฮะ อือหือ เรียวๆเลย ตีสาม เนี่ยเขาก็จะได้นอนอย่างนี้โอ้โห โอ้โหอึก้อนใหญ่จัง อึสบายแล้วใช่ไหมครับ ไปนอนต่อไหมครับนอนต่อนะ โอเคครับตอนนี้เก้าโมง เลยดูอังปัง โอ้ ตื่นแล้วเหรอครับ มาได้ โอเค ฉี่แล้วนะครับเนี่ย ไหนดูสิ ใครอยากกิน ใครอยากกิน ใครอยากกินเอาตรงไหนอ่ะ โอ้โห จวงใหญ่ หายใจก่อนลูก หายใจก่อน
กินเร็วมากไม่หายใจเลย อุ้ย หมดไหมเนี่ย เร็วจัง เป็นหมามันต้องกินเร็วทุกตัวเลยเหรอเนี่ยหรือแค่บางตัว ค่อยๆกินลูก
หมดครับ แป๊บเดียว เลี่ยงฮะ อี พี นี้ก็จะประมาณนี้ครับ ส่วน อี พี หน้าเราจะทำอะไรกันบ้าง อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับ กับอังปัง Channel เย้ <laughs> บ๊ายบาย